ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมแล้วกับช่อง Auto ไซอีกเกมเมอร์นะก่อนนี้แล้วก็มันอยู่กันใน map นี้ map ที่มีชื่อว่า Spoon นะซึ่งเป็น map ที่เรานั้นเอาช้อนมา PVP กับคนอื่นหรือสู้กันนะว้าวเอาช้อนอย่างนั้นเหรอมาสู้กับคนอื่นโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกด start โอ้มีปุ่มปิดเพลงด้วยแฮะโอเคเดี๋ยวปิดเพลงดีกว่า โอ้แล้วนี่ก็เป็น <laughs> โอ้ดูช้อนช้อน เฮ้ยมี skin ด้วยเหรอทำไมอันนี้เป็นช้อนทองเฮ้ย นี่เพื่อนเพื่อนนะ เปิดมาเจอหมอนี่ตีกระเด็นเลยโอ้โหแรงเหมือนกันตีกระเด็นเลยอะ หวัดดีเพื่อน เดินดำเลย นายจะไปไหนอ่ะ เฮ้ยคนด้านล่างมีไหมอ่ะ มาให้เราตีหน่อยจี เออตรงนั้นเขาตรงนั้นตรงนี้เอ้ย เอ้ยโอ๊ยอ้า โอ้ยคนนี้เขาคนไทยหรือเปล่าอ่ะ เขาชื่อพลาวัน X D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  เอ้ยเจอเจอหมอนี่อีกแล้วอี คนที่ถือช้อนทองอ่ะ skin ช้อนทองอะไรไงนี่เนี่ยคุณผู้หญิงโอ้โหกระเด็น นี่เลย อ๋อโอ้ยโอ้ยอย่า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  อยากโดนอย่างนั้นเหรอครับไอ้ โอ้โอเคผมฆ่าหมอนี่ได้เพราะว่าไอ้หมอนั่นเลือดมันลด อ่ะแล้วก็โดนคุณผู้หญิงคนนี้ฆ่าตายว้าว เอาเจอช้อนทองอีกแล้วเอ้ยนายมาบ่อยจริงเลยเนี่ยนายอ่ะ เอ้ย เฮ้ยหมอนี่ตีสองครั้งตายเลยเหรอ เขาใช้ skin ช้อนทองว้าวโอ้ยไม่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  แอนนี่ ชื่ออะไรชื่อแอนนี่เหรอนี่ไง เออโอ้ยโอ้ย ไอหมอนั่นชื่อไอเบคอนชื่อลิเวอร์พูลยูไนเต็ดฮ่าฮ่า โอ้ยคนไทยวะ กี่ใครตีไอ้ลิเวอร์พูลยูไนเต็ดอย่างนั้นเหรอฮะ ไม่แล้วโอ้ย โอ้โดนคุณผู้หญิงคนนี้ฆ่าโอ้โหกระเด็นเลย เอนี่ โอ้ย ว้าวกระเด็นตกคือถ้าเกิดตกนี่คือตายเลย โอ้ว้าวตอนนี้คือเป็นคนหมูเยอะด้วยฮะ เจอหมอนี่อีกแล้วไอ้คนถือช้อนทองอ่ะ นี่ลิเวอร์พูลยูไนเต็ดนี่เบคอน อ้าวฆ่าได้แล้วเหรอ อ้าวผมฆ่าลิเวอร์พูลยูไนเต็ดเหรอ อะไรอะไรอะไรฮะอะไรอะไรอยากโดนเหรอฮะ ก็มาดิครับอยากโดนอ่ะ ไม่ อ้าวกระเด็นไปเลย ไดโนเสาร์มา <laughs> ตีไดโนเสาร์กระเด็นอ้าวคุณผู้หญิงอยากโดนเหรอคุณผู้หญิงอยากอยากโดนเหรอฮะโอ๊ย ตายเลย เลือดน้อย ผมนะ อ่าหวัดดี ไอหมอนี่ก็มีช้อนทองแล้ว เฮ้ย ก็มีช้อนทองเหมือนกันนี่ คนคนนี้ไม่ใช่มีแค่ ไอคนสีคนที่มีผมทองคนตะเกีย เอ้ยอย่ามาคารอบอุ้ยโอ้ยโอ้ย มาคารอบโนหนึ่ง เฮ้ยชื่อเหมือน ไอดีพี่คชาเลยอะคชาวันทูเพนะเขาเป็น ผู้เล่น Roblox คนดังที่ผมก็รู้จักพี่คชาเว้าวนี่เนี่ยอู้อ้าวอะไรคนนี้อีกแล้วอ่านี่เนี่ยคนนี้คนนี้อีกแล้ว หวัดดีเพื่อนนี่แน่อู เอ เอฟ เค เหรอ นาย เอ เอฟ เค หรือเปล่าเพื่อนอ่าเขาไม่ เอ เอฟ เค แล้ว เจอช้อนทองเบคอน อ้าวลิเวอร์พูลยูไนเต็ด หวัดดีเบคอน ช้อนทอง โอ้เบคอนคนนี้มันใช้ช้อนทองนี่แล้วแถมมันวิ่งเร็วด้วยเอื้อ เนี่ยมีกด sprint เนี่ย วิ่งเร็วได้แต่แบบ เจอ โอ๊ยตีไม่โดนนะ คนนี้ชื่ออะไรมาคาล็อก มาคาล็อก ไม่ใช่มาคาล็อกมาคาล็อกอือหือไม่ใช่ล็อกนะไม่ใช่ล็อกนะคุณผู้ชมล็อกล็อก <laughs> มาคาล็อกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบคอน เบคอนยังไงตีโอ้ย โดนเบคอนคนนี้ฆ่าตาย โอ้ว้าว เฮ้ยผมเห็นผมเห็นคนนั้นเขาใช้อะไรใช้ skin skin สีฟ้าโอ้ยหมอนี่ใช้ส้อมด้วยนะมีส้อมด้วยเหรอเนี่ย มีทั้งช้อนส้อมเลยหรือไงฮะแบบเนี้ย มีทั้งช้อนส้อมว้าว หวัดดีโอ้ยโอ้ยเนี่ยเขามีสีฟ้าเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ นี่กระเด็นไป นี่กระเด็น นี่เนี่ยอ้าวผมฆ่าคุณผู้หญิงคนนั้นอายา ชื่ออายา นี่แน่ ว้าอุ้ยคนนั้นเขาตกไปแล้วเบคอน นี่นะที่ฉันไม่ตกอ่ะ อุ้ย โอ้ คุณผู้หญิงคนนี้ตก ตีผมก็เรียนตกเลย โอ้ว้าวเกิดใหม่ มา เอาใหม่ มีใครอยากสู้ไหมนี่นี่นี่ เอฟ เค เอาเอาช้อนเป็นไรทำไมตีไม่ได้อ่ะ เฮ้ยช้อนเป็นไรโอ้ไม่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  ตะกี้ช้อนเป็นไรมันตีไม่ได้อะ สงสัยมันคง อะไรสักอย่างนิดนึงแหละโอเค อ้าวช้อนเป็นไรอ่ะ เฮ้ยช้อนเป็นไรอ่ะ เนี่ยช้อนเป็นไรทำไมช้อนตีไม่ได้อ่ะ เฮ้ยช้อนเป็นไร เฮ้ยคนนั้นเขาก็เป็น เนี่ยคนเนี้ย คนที่ชื่อว่าพิกเซลเขาก็เป็นช้อนเป็นไรก็ไม่รู้มันตีไม่ได้ เนี่ยเนี่ยคือมันมันตีไม่ได้อ่ะ เนี่ยตีไม่ได้เลยอ่ะช้อนเป็นไรอ่ะ โอ้ว้าวเรจอบช้อนเป็นไรเนี่ยโอเคมัน โอ้ยตรงนี้อะไรเนี่ยเลเซอร์ หมุนหมุนติ้วติ้วติ้วเลย ช้อนเป็นไรอ่ะเอ้ยช้อนเป็นไร ช้อนเป็นไรเอื้อ โอ้ ตีกระเด็น เดี๋ยวผมขอลอง นี่ใหม่ก่อนกระโดดลงไป หนึ่งคือ ใส่เสื้อ โอเคตีได้ละนี่แน่คุณผู้หญิงเสื้อสีชมพูผมจำได้ เขาเคยจัดการผมมั้งไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อะไรเขาก็ ลงไปตายเลยไม่ได้มอง เขาคงเดิน หวัดดีมาคารอบโนหนึ่งเอาเอ้ยหัวติดว้าว ใช้ซ่อม สิบเก้าวายคุณผู้หญิง โอ้เสื้อสีชมพูโอ้ยก็ได้ละ นี่แน่ ตกไหมโอ้ยโอ้ยตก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  ว้า ใครตี เนี่ยเบคอน คนนี้เขาไม่ใช่เบคอนธรรมดานะเขาไม่ใช่เบคอนกากๆด้วยเขาเป็นเบคอนที่เติม Robux คือดูจากเสื้อ อ่าสวัสดีเนี่ยคนนี้เขาก็กลับมาตีได้แล้วพิกเซล นี่คืออะไรอ่ะ เอ้ยเจอตัวพิกเซลนี่ พิกเซลเจอพิกเซลพิกเซลนี่แน่กระเด็น พิกเซลอยากโดนแล้วนี่แน่ ฆ่าพิกเซลตาย เอนี่สวัสดีเพื่อน ฉันจำนายได้ ใครมาเนี่ยฮะชื่ออะไร เจเจม โอ้ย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 เดียเกือบตกมันลื่นมาเลยอะ โอ้ว้าวเฮ้ยเฮ้ยตะกี้ ช้อนยักษ์ นี่แน่เบคอน หวัดดีคุณผู้หญิง นี่แน่คุณผู้หญิง โดนไปซะ อยากอยากจะเอาอีกเหรอฮะคุณผู้หญิง อะไรอะไรอะไรไม่เกี่ยว นี่แน่ ไทยแลนด์สิบสองโอ้ยคนคนนี้เขาเป็นคนไทยคุณผู้หญิงคนเนี้ย โอ้ยนี่แน่ โอ้เกือบเกือบเกือบตกอีหมอนั่นนะ นี่หมอนั่นน่ะที่ถือช้อนอ่ะ หวัดดีคุณผู้หญิงชื่ออะไรกุ้งแก้ว เฮ้ยมันรู้สึกเหมือนคนไทยเยอะแฮะแบบเนี้ย เนี่ยอะไรชื่อไทยเลยอ่ะ เอออยากโดนเหรออยากโดนเหรอ อยากโดนคนไทยเหรอ โอ้ย เขาเขาเขากระเด็นตกลงไปเลย <laughs> คนนั้นเขามีช้อนยักษ์ด้วย ตะกี้เห็นแวบๆชื่ออะไร ชื่อ โนอาแจ็ค ใช่ไหม โนโนอาแจ็ค สองสามหนึ่งหนึ่งโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเขามีช้อนยักษ์อะ ว้าวกระจอบ ก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับ แบบนี้นะ map Spoon นะที่เราเอาช้อนมา PVP กับ คนอื่นสุดมัน อะไรเนี่ยโอ้ยตีโคตรกันไกลเนี่ยโอ้โห โนอาแจ็คอีกแล้วนะหมอนี่อีกแล้ว โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เอ้ยพวกแกโดนนี่นี่นี่ บาย